สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปไหว้ขอพรพระพิฆเนศนะคะ องค์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยนะคะ อยู่ที่วัดสมานจังหวัดฉะเชิงเทราจ้า ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศองค์พระพิฆเนศองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ของประเทศไทยมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะ วัดปิดประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ เรามาถึงกันประมาณ 5 โมงครึ่งนะคะ ก็ยังพอมีเวลาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่เราไหว้ขอพรสักการะพระพิฆเนศแล้วนะคะ เราก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่คือหนูหูทิพย์นะคะทุกคน เขาบอกว่าเมื่อไหว้ขอพรสักการะพระพิฆเนศแล้วนะคะ ให้ไปกระซิบที่หูหนูนะคะ และขอพรในสิ่งที่เราขอนะคะ เพื่อที่พรนั้นจะได้ไปถึงพระพิฆเนศไวๆ พรที่เราขอก็จะได้ประสบผลสำเร็จไวๆค่ะ ภาพก็จะมืดๆหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเย็นกว่าๆแล้วนะคะ แสงก็จะไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ออกจากวัดกันนะคะ เดินเล่นกันอยู่ภายในบริเวณวัดอยู่ค่ะ เดินออกมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ก็อยู่ข้างๆพระพิฆเนศนั่นเลยนะคะทุกคน ก็มีพญานาค2ตัวนะคะ สีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ดูใหญ่โต ดูน่าเกรงขามมากเลยค่ะ หันหน้าเข้าหากันนะคะ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ทุกคนถ่ายรูปกันมากที่สุดนะคะ และแต้วก็ไม่พลาดนะคะ ก็ได้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ เดินเลยพญานาคมาหน่อยหนึ่งนะคะ ก็มาเจอซึ่งลักษณะคล้ายๆกระทงนะคะ ที่อยู่กลางน้ำนะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน แต่ตรงจุดนี้แต้วไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ คือเดินผ่านไปก็ลืมดูป้ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูแล้วรู้ว่าเขาเรียกอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ตรงจุดข้างหน้าของกระทงดอกบัวใหญ่กลางน้ำนะคะ เขาก็มีเทียนดอกบัวสีตามประจำวันเกิดเลยนะคะ เพื่อให้เราสะเดาะเคราะห์รอยความทุกข์ความโศกความเศร้าต่างๆนะคะ ให้ออกไปจากชีวิตของเราค่ะ เดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทางด้านขวาของพระพิฆเนศนะคะ ก็มีองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ให้เราได้ไหว้ขอพรสักการะกันค่ะ เดินเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนกันนะคะ ช่วงเย็นอากาศดีมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าวัดกำลังจะปิดแล้วนะคะ ก็เลยเก็บภาพได้ไม่มากนะคะทุกคน ตรงนี้คือองค์เทพอะไรแต้วไม่รู้นะคะทุกคน ขอโทษจริงๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้บอกแต้วด้วยนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคน คือเวลาของวัดนะคะ ใกล้จะปิดแล้วนะคะ แต้วก็เลยรีบๆถ่ายแล้วก็ไม่ได้เดินไปดูป้ายขององค์เทพนะคะ ว่าชื่ออะไรนะคะ ขอโทษเพื่อนๆกันด้วยนะคะทุกคน องค์เทพดูสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ดูหน้าเกรงขาม สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาแล้วก็โอกาสนะคะ ก็ไปไหว้ขอพรสักการะพระพิฆเนศองค์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะคะ ที่วัดสมานจังหวัดฉะเชิงเทรากันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ